สวัสดีค่ะ แม่กิ่งพามาดู รุ่นใหญ่ค่ะรุ่นใหญ่โซนข้างหลังแล้วก็สี่กุมาร แล้วก็ลูเซียของเรา ลูเซียลูเซียออกมาลูก น้องจะอยู่แต่ที่สูงค่ะ น้องออกจาก ที่หลบ มุมบ้างแล้วค่ะ ก็จะมีเข้ามาโซนข้างใน เข้ามาแล้วก็มีเข้ามานั่งตรงนี้ บางทีก็มาอยู่ตรงซอกข้างล่างนี่ค่ะ จ๋าทองสุกว่าไงลูก ทองสุกของแม่เนี่ยไหนแม่พาไปดูน้องสิ ส่วนเด็กๆเด็กๆกินอาหารกันอิ่มแล้วค่ะแล้วก็เล่นกัน ไหนไหนลาเต้ลูก แล้วไหนลิซ่าอยู่ในนี้เหรอลูก ลิซ่าซ่อนตัวอยู่ในนี้ค่ะ เมื่อกี้เล่นกันสนุกสนานแต่พอกินเสร็จเล่นสักพักเหมือนจะเริ่มง่วงลักกี้ก็น่าจะเริ่มง่วงค่ะ ลักกี้น้องนอนในกรง น่าจะง่วงละ เหลือแต่ลาเต้ของเราใช่ไหมลูกลาเต้ยังไม่ง่วงครับ พี่ๆก็พากันเดินตามค่ะ พี่ๆพากันเดินตาม ส่วนลิซ่าก็น่าจะง่วงเหมือนกัน แล้วหลุยล่ะลูกหลุยไปไหน ฮะหลุยไปไหนลูกหลุยน่าจะ ไปแอบหลับหลบมุมตรงไหนสักที่หนึ่งอะค่ะ ไหนช่องออกมาลูกช่องออกมา นั่งหลับลิซ่าก็นั่งหลับ แล้วพี่ซับล่ะลูก พี่ซับเกเรไหมวันนี้ วันนี้พี่ซับไม่เกเรครับ พ่อตาดีของเรา ฮะ นั่งเล่นตรงนี้นะลูก เนี่ยค่ะ ขอแต่งตัวแป๊บแม่ พี่ซับของเราตอนนี้ตัวใหญ่กว่าใครค่ะ แม่กิ่งดูแล้วพี่ซับเขาน่าจะอายุเยอะแล้วค่ะดูลักษณะ น้องๆหลับกันหมดแล้วเหรอลูก ฮะ น้องๆหลับกันหมดแล้วใช่ไหม หนุ่มน้อยของเราค่ะลาเต้ ลาเต้กิน เก่งมากค่ะ กินทั้งนมกินทั้งอาหารใช่ไหมลูก ไหนไหนเรียกแม่ลงมาไหนหลุยเลยลูกหลุย ลูเซียเรียกแม่ลูเซียสิลูกลูเซีย แม่ลูเซียลงมาหาพวกหนูเร็ว ลูเซียนั่งทำไมตรงนี้ตั้งนานแล้วนะลูก น้องนั่งอยู่ตรงนี้ตั้งหลายชั่วโมงแล้วนะคะ ทั้งที่ตอนกลางวันน่ะแม่กิ่งก็ปิดไฟ แล้วก็คนอื่นๆเขาก็ไปนั่งไปนอนเล่นแต่น้องก็ไม่ยอมลงค่ะ ไม่ยอมลงนั่งหลับตรงนั้นเอา ลูเซียลงมาสิลูกอันนี้คือน้องนั่งอยู่ในบ้านนะคะ จะมีพัดลมอยู่ค่ะ พัดลมก็จะเป่ามาหาน้องพอดี แต่น้องนั่งไม่สบายสิลูกฮะ นั่งตรงนั้นมันไม่สบายนะลูเซีย ลงมานอนข้างล่างมาลูกมา เนี่ยค่ะพอดีแม่กิ่ง มาเอาอาหารให้เด็กๆกิน มาดูเขาก็ยังอยู่ที่เดิมอยู่ ลักกี้ก็มาครับเด็กๆเข้ามาข้างในกันค่ะ เด็กๆก็เขาก็จะเดินได้ทั่วค่ะ ลิซ่ากับลักกี้กินซะลูก กินนมกินอาหารนะลูกนะ อันนี้เป็นช่วงเวลาสัก ช่วงบ่ายๆเย็นๆแล้วค่ะ4 โมงเย็นละ แม่กิ่งก็เลยเอามาให้อาหารให้เด็กๆกินอีกรอบนึง ลักกี้น้องจะกินนมเก่งมากค่ะ ลูกๆแม่กิ่งไม่ค่อยห่วงเด็กๆกินเก่ง ไม่นานก็น่าจะอ้วนขึ้นค่ะ แต่ว่าแม่เขาอะที่ จะไม่ค่อยกินอะไรเท่าไหร่หรือน้องอาจจะลงมากินช่วงที่แม่กิ่งไม่อยู่ก็ได้ค่ะ กินอาหาร น่าจะได้กินแต่อาหารเม็ด เรียกแม่ลงมาสิลูกเรียกแม่ลงมา บอกแม่ลูเซียลงมา ลงมาหาพวกผมเร็วนะลูกเรียกแม่ลงมาเร็วๆมองนะคะลูเซียรู้จักชื่อตัวเองเหรอลูกนั่งมองนะคะ มองแม่กิ่ง บางทีแม่กิ่งคุยกับเขาเขาก็หลับตาให้ค่ะ แม่กิ่งก็พยายามสื่อสารเขาด้วยสายตาให้เขาไม่กลัว เมื่อยไหมลูกเมื่อยก็ลงมาเร็วๆเมื่อยก็ลงมา แต่แม่กิ่งก็จะไม่ไปบังคับเขาค่ะ ก็จะปล่อยเขา แม่กิ่งจะพยายามที่จะไม่อยู่ตรงนี้เพื่อที่ว่าเขาจะได้ไม่เครียด เขาอยากลงเมื่อไหร่ก็ลงค่ะ ถึงแม้จะเป็นห่วงเขาแต่ว่าก็ไม่อยากจะบังคับจิตใจเขา